เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮาสิไปที่หลัก10บนสูตร5ตัวนะครับเนาะเอานะครับผมในหลัก10ของเฮานะครับผมเนาะก็เฮาจับออกมาแล้วนะครับได้เลข4ตัวนะครับได้เลข4ตัวเนาะในหลัก10นะครับ หลัก10เนาะ นะครับเฮากะ เทียบชนนะครับเทียบชนในสูตร5ตัวนะครับสูตร5ตัว นะครับผมแล้วก็สูตร5ตัวนะครับในสูตรที่เป็น เลขสูตร5ตัวในหลัก10นะครับสูตรที่2นะครับเดี๋ยวเราจะคอยมาเบิ่งเนาะเดี๋ยวเราจะคอยมาเบิ่งในสูตรที่2นะครับ อันนี้เป็นสูตร คู่คี่นะครับนะสูตรนี้เป็นสูตรคู่คี่เนาะนะครับสูตรที่1เราเข้าลงไปแล้วเนาะในหลัก10นะครับสูตรที่1ลงไปแล้วก็คือชุดนี้สูตรที่1นะครับ สูตรที่1นะครับเนาะนะครับสูตรที่1แล้ววานที่นี่นะครับผมมันชนกัน4ตัวคือ6 7 8 9 6 7 8 9นะครับมันชนกัน4ตัว นะครับในสูตร8ตัว4สูตรนี้แล้วก็สูตร5ตัวนะครับชนกัน4สูตรนะครับสำหรับในเลข4ตัวนี่มันก็จะเรียงแต้มไป6 7 8 9นะครับถ้า6 7 8 9นะครับเพื่อนเนาะนะครับเราจะมาจับในเลข4ตัวนี่นะครับมันมีเลขอย่างละ2ตัวก็คือเลขคู่กับเลขคี่อย่างละ2ตัวนะเลขคู่มี2ตัว6กับ8เลขคี่มี2ตัว7กับ9เอานะครับในชุดนี้นะครับก็คือเป็นเลขคู่คี่นะครับเนาะเป็นคู่คี่นะครับที่แรกเขาว่าสีบอใส่คู่คี่แล้วอันนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่เนาะเอานะครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ่งเส้นทางกันของตัวเลขจักหน่อยนะครับเพื่อความเป็นไปได้แล้วเขาจะคอยมาเบิ่งหลักหน่วยหลัก10 5ตัวสูตรที่2นะครับจะชนตัวไหนนะครับเนาะมันจะชนเพียงตัวเดียวเท่านั้น <laughs> นะครับเดี๋ยวนะครับเนาะ มาเบิ่งคู่คี่ก่อนนะครับเนาะมาดูคู่คี่ก่อนนะครับในสูตรคู่คี่นะครับในหลัก10ตัวนี้นะครับใช้การประมวลผล3ตำแหน่งก็คืออันนี้เป็นครั้งที่1นะครับ อันนี้เป็น3ตัวครั้งที่1นะ3ตัวครั้งที่1นะตัวนี้ อันนี้ครั้งที่1ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นครั้งที่1นะครับ ใช้หลัก10แล้วครับ101หน่วย1บวก1คงที่นะครับจะเป็นเลขคู่คี่นะครับเลขคู่คี่มันก็มี5ตัวในเรียงเขาที่เขียนไป5ตัวเลยจะเรียงไป5ตัวนะครับ8บวก1ก็เป็น9 9บวก9เป็น8 8บวก1ได้9นะ9เนาะได้9นะครับตัวนี้ได้9เราจะไป5ตัวนะทีละ2นะครับ9บวก2ก็จะเป็น1 1บวก2เป็น3 3บวก2เป็น5 5บวก2เป็น7 5ตัวนี้นะครับก็บวก2ไปนะครับเนาะ แล้วนะครับในหลัก10นะครับก็จะมาที่3 5 2นะครับ3 5 2ก็จะมาที่เลข5เนาะนะครับ มันได้เลขคี่ก็ว่าได้นะครับนี่ก็เป็นหลัก10นะครับ หลัก10งวดต่อมานะครับ หลัก10ล่าง2บวก3เป็น5นะครับ5บวก9เป็น4 4บวก1ได้5ได้5นะครับไปทีละ2 5 7 9 1 3นะครับเลือกออกไปที่3 9 2นะครับ3 9 2 มาที่เลข9นะครับหลัก10นะครับ งวดต่อมานะครับ0บวก2ได้2 2บวก3เป็น5 5บวก1ได้6ได้6นะครับ6นะครับไปอีก2เป็น8 0 2 4นะครับเลขออกไปที่2 4 6นะครับ ก็มาที่เลข4นะครับ ในหลัก10นะครับ นะงวดต่อมานะครับ9บวก6เป็น5 5บวก0เป็น5 5บวก1เป็น6ได้6นะ ตัวเดิมนะครับ8 0 2 4นะครับเลขออก3 2 4นะครับก็จะมาที่ นะครับ เลข2นะครับ ต่อมานะครับ2บวก9เป็น1 1บวก5เป็น6 6บวก1ได้7 7นะครับ9 1 3 5นะครับ เลขออกไปที่8 5 2นะครับก็จะมาที่5นะครับ นะครับ มาต่อมานะครับ5บวก5เป็น0 0บวก5ได้5 5บวก1คงที่ได้6 8 0 2 4นะครับเลขออกไปที่8 6 5นะครับก็จะมาที่เลข6นะครับ หลัก10นะครับ นะครับงวดต่อมานะครับ10ล่างนะครับก็คือเลข6 101หน่วย1นะครับ6บวก6เป็น2 2บวก2เป็น4 4บวก1คงที่ได้5 5นะครับ7 9 1 3เลขออกไปที่3 5 6นะครับก็มาที่เลข5นะครับ ต่อมานะครับ3บวก1ได้4 4บวก1เป็น5 5บวก1คงที่ได้6 6นะครับ6 8 0 2 4นะครับ เลขออกไปที่6 4 6หลัก10นะครับมาที่เลข4 มันเป็นเลขคู่คี่นะครับ งวดต่อมานะครับ5บวก7เป็น2 2บวก0เป็น2 2บวก1คงที่ได้3 3 5 7 9 1นะครับเลขออกไปที่9 7 8มาที่เลข7นะครับ หลัก10นะครับ ต่อมานะครับ7บวก8เป็น5 5บวก5บวก3เป็น8 8บวก1คงที่ได้9 9 1 3 5 7นะครับเลขออกไปที่6 9 6นะครับ หลัก10ก็จะมาที่เลข9นะครับ แบบนี้เลยนะมาต่อมานะครับ6บวก9เป็น5 5บวก5เป็น0 0บวก1ได้1 1 3 5 7 9นะครับเลขออกไปที่8 9 8นะครับ หลัก10ก็จะมาที่เลข9อีก นะครับ2งวดติดกันเลยเลข9เนาะ นะครับ เอางวดล่าสุดนี่นะครับ เอางวดต่อมานะงวดต่อมา เอางวดล่าสุดนี่3 8บวก4 8บวก4เป็น2นะครับ2บวก2บวก9เป็น1 1บวก1ได้2ได้2นะ2ไปอีก2เป็น4นะไปอีก2เป็น6ไปอีก2เป็น8ไปอีก2เป็น0นะครับ เร็วไปที่1 4 5มาที่เลข4นะครับ หลัก10นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ หลัก10ล่างก็คือเลข3 101ก็เลข6หน่วย1ก็เลข2บวก1คงที่บวกกันไปเลย6 3บวก6เป็น9 9บวก2เป็น1 1บวก1ได้2ได้2นะ4 6 8 0ได้เลขคู่นะครับ ได้เลขคู่นะ2 4 6 8 0ถ้า2 4 6 8 0นะครับ ในหลัก10นะครับตัวนี้ นี่เป็นหลัก10นะสูตรคู่คี่นะครับได้ไปที่2 4 6 8 0ตัวที่ชนนะครับมี2ตัวนะครับ ก็คือ6กับ8 2ตัวนี้ ชน6กับ8นะครับ6กับ8นะครับ ชน6แล้วก็8อันนี้เป็นสูตรคู่คี่นะครับ สูตรนี้ มีเลขคู่อยู่2ตัวคือ6กับ8เพราะฉะนั้น ในหลัก10นะครับ ในหลัก10เนี้ย ก็จะได้เลข2ตัวนะครับ ก็คือ6กับ8นะครับ6กับ8นะ6กับ8นะครับ2ตัวนะครับ ในหลัก10นะตัวเด่นนะครับไปเลยนะครับ6แล้วก็8หลัก10มี2ตัวแล้วนะครับเนาะตอนนี้นะครับมีหลัก10อยู่2ตัว6กับ8นะครับนี่คือหลัก10นะครับ ได้2ตัวหลัก10หลักหน่วยได้ตัวเดียวก็คือเลข7เพราะฉะนั้นเลขก็จะมี2คู่นะครับ6 7 8 7หลักร้อยมี5ตัวนะครับ หลักร้อยเป็นเลขคู่นะครับเนาะเอาละนะครับเนาะได้เลขมา2คู่นะครับ เพราะว่าหลักหน่วยนะครับได้7ตัวเดียวนะครับ7ตัวเดียว เพราะฉะนั้นนะครับหลัก10ได้6กับ8เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น8 7 6 7 2คู่เนาะนะครับ อันนี้คือหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยสูตร5ตัว2สูตรชนกัน7ตัวเดียว ได้7ชน7ตัวนี้นะครับ เอาละนะครับผมเลขของเรานะครับในชุดนี้นะครับก็จะเหลือเลขอยู่เพียง2คู่เท่านั้น นะแต่เราต้องการเพียงคู่เดียวเท่านั้นนะครับ เราต้องการเพียงคู่เดียว นะครับก็คือ เลข หลักหน่วยเลข7เนาะนะครับ หลัก10เนี่ยเลข6กับ8เราต้องการคู่เดียวเท่านั้น2คู่นะครับถ้าจับคู่ได้2คู่เราต้องการคู่เดียวเราต้องไปดูนะครับ หลักหน่วยสูตร5ตัวสูตรที่2นะครับสูตรที่2อันนี้เป็นสูตรที่1นะสูตรที่1นะครับเนาะแต่สูตรนี้เราก็จะไม่นับนะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรคู่คี่นะครับสูตรคู่คี่ก็จะเป็นสูตรพิเศษไปสูตร1แต่สูตรตัวนี้นะครับเราจะนับสูตรที่2ก็คือสูตรที่เป็นเลขที่ผสมนี่เนาะนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสูตรที่2นะครับในหลัก10นะครับว่าจะได้ออกมาเป็นตัวใดสำหรับในสูตรหลัก10เนาะนะครับผมเอานะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับแอสเซียเพียงสำนีเนาะนะครับในหลัก10สูตร5ตัวสูตรนี้นะครับได้ไปที่2 4 6 8 0นะครับวันนี้ นะครับการเดินของตัวเลขนี่โอ้โหเดินยาวมากนะครับเดินดีเนาะ นะครับได้เลขคี่มาเลข5ได้เลขคี่มาเลข9ได้เลขคู่มาเลข4ได้เลขคู่มาเลข2ได้เลขคี่มาเลข5ได้เลขคู่มาเลข6ได้เลขคี่มาเลข5ได้เลขคู่ได้มาเลข4ได้เลขคี่มาเลข7ได้เลขคี่มาเลข9ได้เลขคี่มาเลข9ได้เลขคู่มาเลข4งวดนี้ได้เลขคู่จะมาตัวไหน6กับ8 2ตัวนะครับตัวที่ชนเด่นเนาะนะครับผมเอาสำหรับในชุดนี้นะครับก็คือเป็นชุดสูตรคู่คี่5ตัวในคลิปตัวไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสูตร5ตัวสูตรผสมเนาะนะครับก็จะเหมือนสูตรที่1นั่นแหละแต่มันจะชนตัวไหนนะครับใน6กับ8จะมี6กับ8หรือไม่ นะครับในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะเบิ่งนะครับมันจะชนเพียงตัวเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเลขงวดนี้เราจะฟันธงคู่บนคู่เดียวเท่านั้นนะครับเนาะคู่เดียวเท่านั้นนะครับชุดเดียวคู่เดียวฟันธงนะครับในคลิปต่อไปนะครับเราจะมาฟันธงคู่เด่นบนนะครับคู่เดียวชุดเดียวนะครับเอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเพียงเท่านี้แล้วเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ